เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคหรือสปก.เทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการจัดการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคหรือสปก.เทศบาลนครแม่สอดเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าเทศกิจเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบถึงคำสั่งเทศบาลนครแม่สอดในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลนครแม่สอดหรือสปก.เทศบาลนครแม่สอดเรื่องสถานการณ์การตรวจพบการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 คณะผู้ปฏิบัติงานพร้อมเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการออกตรวจหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พื้นที่ที่มีความเสี่ยงในเขตเทศบาลนครแม่สอดอย่างต่อเนื่อง